อยู่ที่แปลงนาหรือทุ่งนาหมู่ห้าบ้านแก่งนะครับการที่ทางการได้เตือนหรือว่าออกกฎหมายมาห้ามเผาตอซังฟางข้าวนะครับชาวนาได้มีความกังวลใจ เป็นอย่างยิ่งว่าถ้าไม่เผาการไถจะลำบากนะครับ วิธีแก้หรือทางออกนะครับผมขอนำเสนอ การใช้นวัตกรรมเพื่อ ย่อยสลายตอซังฟางข้าวนะครับให้ไถง่าย และไม่เป็นเชื้อรา ให้มีการลดการเป็นพิษของดินนะครับโดยการฉีดโปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ จะใช้โดรนหรือปล่อยลงไปในน้ำ ก็ แล้วแต่ความสะดวกของเกษตรกรนะครับ หลังจากที่เรามีการแนะนำหนึ่งปีที่ผ่านมา มี ยอด ผู้สนใจนะครับสั่งเข้ามาประมาณหกร้อยขวดนะครับ ได้มีการเผยแพร่และมีการใช้ในพื้นที่ รอบๆกันทั่วถึงนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปชม ผล การฉีด ไปหนึ่งครั้งว่าข้าวจะเป็นอย่างไรเชิญครับ แปลงนาที่ใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าห้าหนึ่ง หลังจากดำนาได้ประมาณ สองถึงสาม วันได้มีการพ่นด้วยโดรนทางการเกษตรนะครับในการพ่นใช้หนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรพ่นไปได้ประมาณ อันนี้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งข้าวตั้งตัวเร็วไม่ลอยมีการแตกกอขนาดเล็กเป็นที่น่าพึงพอใจให้แก่ ชาวนา ที่ใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง ในพื้นที่ อำเภอตรอนหมู่ห้า นะครับบ้านแก่งนะครับที่นี่ ได้มีการขยาย และ การยอมรับ มากกว่าปีที่แล้วเราได้มีการใช้ในแปลงตัวอย่าง มาหนึ่งปีนะครับสรุปผลที่ได้หรือปริมาณข้าวนะครับผลผลิตในพื้นที่นา ยี่สิบห้า ไร่ ได้ ยี่สิบเจ็ด เกวียน ชาวนาเป็นที่รู้กันว่าใช้โปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง แล้ว นะครับ จะ ไม่ต่ำเกวียนต่อไร่นะครับขณะนี้ได้มีการ ติดต่อเข้ามา วันนี้ก็มีการฉีดพ่นไป เกือบ ห้าสิบไร่นะครับ ทุกวันนะครับ ชาวนาก็จะ มาติดต่อ โดรนพ่น rd สองห้าห้าหนึ่ง หรือโปรตีน สองห้าห้าหนึ่ง ไม่เหมือน สูตรใด เนื่องจากโปรตีนอะมิโน rd สองห้าหนึ่ง เป็นสารสกัด ผลิตภัณฑ์ผึ้งที่มีงานวิจัย ในข้าวหอมมะลิ แต่สำหรับพืชทั่ว หรือข้าวทั่วไป ก็ได้ผลสอดคล้องกัน ผลผลิตที่เพิ่ม เก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากนะครับ เนื่องจากเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ย ใช้ยา หรือ การทำนาแบบ ดั้งเดิม ยังไม่สามารถที่จะเพิ่ม ผลผลิตได้มากกว่า ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ ทางออกที่ผมแนะนำนี้ มี ข้อดีอยู่ที่ การแก้ปัญหาตอซังฟางข้าว เป็นอุปสรรคในการไถในการเตรียมดิน และ ทำให้ ข้าว เหลือง เมาตอซัง หลังจากที่ มีการทดลอง มาทดลองการใช้มาอย่าง ยาวนาน ที่ลาดบัวหลวง อุบลราชธานีนะครับ ได้มีการยอมรับกันว่าแก้ปัญหา เมาตอซังได้ทำให้ดินนุ่ม ไถง่าย ข้าวโตเร็วให้ผลผลิต ดี น้ำไม่เสีย ข้าวไม่เปลืองปุ๋ยนะครับ จะมีการปลดปล่อยดินมีชีวิตน้ำดี นะครับถือว่าดีหลายด้านเป็นตัวสำคัญที่ทำให้ข้าว มีเมล็ดที่แกร่งมีคุณภาพมีกลิ่นหอมเหมาะสมที่จะทำธุรกิจข้าวถุงเป็นอย่างยิ่งเหมาะสมที่จะ นำไป เป็นสินค้าพรีเมียม ส่งออกแข่งขันในตลาดโลกได้เหมาะสมที่จะไปแก้ไขปัญหา ในการ สลายตอซังฟางข้าวแก้ไขปัญหาข้าวดีดเกษตรกรที่ยอมรับ ที่นี่ที่มากถึงหลายร้อยไร่หลายร้อยคนนะครับได้มีการสั่งจองและใช้บริการมูลนิธิดร.กร สุขเกษมนะครับถือว่าการทำงานมีความคืบหน้า และน่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งจากผล ที่ชาวนาได้เห็นจากการใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ข้อสำคัญคือ ลดต้นทุน นา ยี่สิบห้า ไร่ใช้ปุ๋ย ประมาณไม่เกิน สิบห้า ลูก ได้ผลดี เกิน เกินเกวียนนะครับได้น้ำหนักประมาณ ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมใน พันธุ์ข้าวหอมปทุมที่เกษตรกรละแวกนี้ทำเหมือนกันและไม่ได้ผลผลิตเหมือนกับแปลงที่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทำให้เกิดการบอกต่อและข่าวลือสะพัดไปทั่วนะครับในพื้นที่นี้พื้นที่อำเภอตรอนแนะนำให้ไป บ้านลูกชายพี่เชพี่โชตินะครับที่หมู่ห้า ตรงทางโค้งนะครับทุกท่านก็จะทราบดีนะครับน้องเขาชื่อสอนชัยนะครับก็ไปติดต่อเพื่อที่จะรับโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปใช้เป็นศูนย์นะครับศูนย์กระจายโปรตีนอะมิโน บางท่านไม่ทราบว่ามีที่ไหนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับไปที่นั่นไม่สะดวกสั่ง ทาง ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ไม่สะดวกสั่งเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ก็ไปที่ร้านของสอนชัยลูกชายพี่โชติได้เลยนะครับมีออยู่นั่นนะครับซึ่งสอนชัยเขามี คนสั่งนะครับหลายร้อยรายนะครับ สำหรับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไม่ใช่เพิ่งมานะครับแต่มาหลาย สิบปีแล้วชาวนาบางท่าน เคยเคยใช้มา นานเป็นที่รู้รู้กันดีว่า ได้ผลแต่หาซื้อยากนะครับเป็นโอกาสดีนะครับสอดคล้องกับรัฐบาลที่มีการ ห้ามเกษตรกรเผา ตอซังฟางข้าว และการรณรงค์โลกร้อนเพื่อเป็นการแก้ปัญหาหาทางออก โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นตัวนำเสนอให้แก่ ตอบสนองปัญหาที่ เกิดขึ้น ในเกษตรปัจจุบันนี้ นะครับ นอกจากจะแก้ไขปัญหาได้หลายด้านทุกอย่างแล้วยังทำให้ท่าน อยู่ดีกินดีเพราะได้ผลผลิต มากมีการใช้ต้นทุนต่ำไม่เป็นโรคระบาดแค่ไม่เป็นโรคระบาดนี่ก็ชนะไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเช่น โรคปลายปลายใบไหม้ กาบใบแห้งนะครับที่ปัญหาชาวนาเด่นสำโรงที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ใบไหม้นะครับ เป็นปัญหาที่ หนัก และทำให้ผลผลิตตกต่ำ นอกจากนั้นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล หรือ วัชพืชข้าววัชพืชอย่างข้าวดีด ก็ไม่มี ให้มา ทำให้ชาวนาผลผลิตตกต่ำเนื่องจากใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง แล้วข้าวจะโตเร็ว และ ทำให้ข้าวแข็งแรงทนทานต่อแมลง ที่มาทำลาย หนอนกอหรือ เอ่อพวกเพี้ยไฟต่างๆนะครับ ก็จะ โตเร็ว แข็งแรงทำให้ ศัตรูพืช ศัตรูข้าว ไม่สามารถทำลายได้นะครับ นี่คือ นวัตกรรมที่มีงานวิจัยข้าวโดยตรง ขอนำเสนอ กับชาวนา ทุกที่ ทุก ทุกตำบล ทุกจังหวัดนะครับ ให้นำโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปใช้ เนื่องจากเรามีการลงในโซเชียล มีสหกรณ์ติดต่อเข้ามา ศรีสะเกษนะครับ แต่ ได้เสนอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีการติดต่อเพื่อ ขยายผล หรือว่า เผยแพร่ ไปทั่วประเทศนะครับ ชาวนาที่ สนใจ ที่เป็นกลุ่มชาวนา และเป็น สมาชิกสหกรณ์ หรือ เป็นเครือข่ายนาแปลงใหญ่ ขอแนะนำโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปเพื่อเพิ่มผลผลิตแก้ไขปัญหาตอซังฟางข้าวเป็นพิษแก้ไขปัญหา สาเหตุโลกร้อนแก้ไขปัญหาผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนสูงแก้ไขปัญหาข้าวลีบ นะครับหรือ ปัญหาของข้าว แทบทุกด้านนะครับ นำโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปลอง ไปใช้ไปเพื่อ ช่วย ให้ผลผลิตข้าว มีคุณภาพมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและมีรสชาติที่ดี มีการแข่งขันในตลาดเฉพาะเลียนแบบได้ยากจะทำให้นำเงินเข้าประเทศได้ เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นทุกปีทุกปีเนื่องจากคุณภาพของข้าว มีคุณภาพที่ เลียนแบบได้ยากนะครับ ผมดร.กร สุขเกษมนะครับ ขอ นำเสนอชาวนา ทุกท่านในประเทศนะครับ ให้นำงานวิจัยโดยตรงของผม ไปใช้ ประโยชน์ ไม่ว่าจะดินเหนียว ดินร่วนดินทรายนะครับ โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เหมาะสำหรับทุกชุดดิน สำหรับวันนี้ผมดร.กร สุขเกษม มีความปรารถนาดี กับชาวนาไทย ขอให้ นำโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปใช้ กันทั้งประเทศนะครับ สวัสดีครับ
อยู่ เมืองกรุงต้องมาที่ ถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี